สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมเราอยู่กับรายการ Darksama Channel Phone นะครับโอเคโอ้ยวันนี้เรากลับมาอยู่กับ เราจะกลับมาพร้อมกับเกมที่มีนามว่า 9mm เหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับ ไม่ มันไม่ได้อะครับ จะเปิดเสียงดังทำไมวะ เออช่างมันครับ เราเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยครับเราจะมาต่อกันครับ มีคนโพสต์มาว่าเคย นะเสียงเกมมันเบาไปนิดนึงโอเคได้ครับตอนนี้ที่ผม ไม่ค่อยได้อัดเกม บนคอมเพราะว่าตอนนี้ครับ Steam ผมโดนแฮ็กนะครับจบเลยครับไอ้หน้าด้านที่แฮ็กผมมันก็ ด่าไปแล้วครับเพื่อนผมด่าไปครับมันก็ด่ากลับมา fuck you too อีกโอ้ย โคตรชั่วเลยไอ้แฮ็กไอ้พวกแฮ็ก Steam เนี่ย นะครับมา เดี๋ยวค่อยไปวนกันต่อนะเรามาเข้มข้นกันในเรื่องในผับนี้ดีกว่า ตอนนี้เราได้ครับภารกิจให้ไปส่งของให้ ใครก็ไม่รู้นะครับ จืน
Man, this place give me the heebie-jeebies. It's almost too nice. Yeah, don't let it fool you.
อยากสัตว์มากจริง โอ้นะครับอ่ะว้าวเอ้ยไม่ดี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 เด็กๆเด็กๆและสุภาพสตรีอย่าดูนะครับ เด็กและสุภาพสตรีไม่ควรดูอย่างยิ่ง แมงวันปัดหน่อย โอ้ย ทำไมต้องโฟกัสใกล้ๆด้วยนะวะอย่าดูครับอย่าดูครับสุภาพสตรีและอย่า เด็กอย่าดูครับ
Hey, Louis. What's up, bro?
อืม
Kenny, these are my homies, Jake One and Freeway.
ช่างมัน รีบไป มันไม่ดีครับที่นี่เราต้องก้มเดินครับ ที่นี่มันเป็นที่ไม่เหมาะสำหรับสุภาพสตรีและเด็กอย่างยิ่งนะครับผม ซึ่งคนอัดก็ยังไม่โตเลย <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ ส่งของให้ใครวะ เดวิซ่าครับโดนยิงตายที่ปัตตานี checkpoint โอ้ยหวัดกินนะครับ เสียงแหบนิดนึงก็หวัดกิน เย้ เสียงไม่เข้ากับหน้าเลยว่ะ ปรับเสียงนิดนึงนะครับ เสียงอาจจะเบาไป โอเค ไม่ได้ยินเสียงผมไม่เป็นไรนะครับโอเค ได้ยิน ยี่ห้า บิชแล้ว
In fact, this here's my bitch.
ผมก็ดูเท่าที่ผมจะแปลได้ครับ อิลิกาอะไรวะ
Sounds good. I bet you like that.
Yeah?
Yeah. I want to see the illegal shit.
ใช่
Out fucking damn it. Bobo show you round while Mr.
โอ้โห เสียงตบมือ
Vivaldi and I take care of business.
เกมนี้ก็จะมีคำหยาบคายนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไร ก็กับ GTA แหละ
So, tell me,
fuck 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 อะไร ก็มีอยู่แล้ว
finally.
ยิ้ม หน้าตายิ้ม โอ้โห
Are you joking, right?
I never joke about money.
Alright. What would a fella like you do with that much dough?
เหมือน ตุ๊ด ว่ะ คนเนี้ย
Like I said, I like to party.
<laughs> Oh, I gotta call my supplier. You got 15 minutes to spare.
I got all the time in the world, buddy.
<laughs>
อืม
Alright, don't you go nowhere now. I'll be right back.
อืม
The nerve. That's old. <laughs> Alright, gentlemen.
เฮ้ยว่าอะไรวะเนี่ย เรามาที่นี่ได้ไงงง
Like a wise guy.
อ้าว
This fucker's a cop.
It's loose cannon.
<coughs> แคนนอน
You're dead.
อ๋อสรุปว่าพระเอกเราชื่อแคนนอนครับ จับมัน จะทำอะไรเราครับ
Coming, Barkley. Keep your pants on.
บูละหำ บูละหำแจกกระสุนวิ่งปล้นซิปอะรู้จักเปล่า โนวิ่งปล้นซับวิ่งปล้นซิป เข้ามา300 นัดอะไม่กลัวเลยละ ไปทางไหนเอ่ย ทางนี้ใช่ไหม เฮ้ยคว้าปืนเข้าไปนี้มันจะดีครับ โอ้ย เฮ้ยน้าเนี่ย บางคนเขาก็หาว่าผมยิงปืนไม่แม่นเลยเอาจริงผมไม่ค่อยเล่นเกม FPS เท่าไหร่แต่เกิดเกมที่ผม เล่นแบบพวก FPS นะครับพวก GTA อะไรในคอมGTA V อย่าง เป็นต้นนะ ถ้าผมเล่นผมชอบเล่นพวกเกมนั่นแหละแบบพวกแก๊งอะหนุกดี อุ้ยอุ้ยระวังระวังลูกระวังลูก ปืนคู่อ่ะไม่สนไม่สน จำฟาลิมโฮ โอ้โห ยิงคนหน้าไปโดนคนหลังไม่แม่นว่ะแหมใครเล่นวะ เฮ้ยปืนละเฮ้ยอดเก็บปืนมาโท <coughs> อ๋อนี่ผมไอ้ปืนนี้ ปืนยิง หัวระเบิดนะ มันจะโกงสักนิดนึงแต่คือ ถามว่าผมไปได้มายังไงครับไปเล่นใน multi มา ไม่ใช่ได้ใน multi ครับไปซื้อปืนใน multi มาไงก็ตอนนั้นคือผมไปเล่นเฉยๆถ้าเกิดซิงเกิลผมจะเล่นเฉพาะตอนอัดนะครับ <coughs> หลบนะครับ เอ้าไม่ใช่ผู้ร้ายหรอกเหรอ โทษโทษโทษไม่ตั้งใจอี ตึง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 โอ้เพลงมันเร้าใจนะครับ เฮ้ยพวกนายเนี่ย มาโท ลองดูหน่อยไหม 1 2 3เย่ <laughs> เย่ขี้โกงดีว่ะ ขี้โกงแต่ก็ชอบนะครับ มาอีกทำไมครับ โอ้ยโอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นลูกเบาเบาลูกเดี๋ยวก็ได้ เฮ้ยปืนอะไรอะ เก็บจะหน่อยได้ไหมไม่ต้องอ่ะโอ้แขนชาแขนชาตอนนี้ผมนอนเล่นอยู่บนเตียงครับ โอ้ยโอ้ย ใจเย็น มาโท เด็กหนุ่มหนุ่มๆสมัยนี้ใจร้อนนะครับ เฮ้ยปืนอะไรวะ เฮ้ยเก็บเก็บเก็บ อ้าวแทน shotgun หรออ๋อก็มันเป็น shotgun นี่หว่าไม่เอาเอาปืนเดิมเนี่ยดีสุดละ300 นัดอี <coughs> เฮ้ย หมัดกินมา อะไรวะ หุ่นนะ <coughs> นึกว่าคนแช่แข็ง น่าจะคนนะครับถ้าดูแล้วดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นคนแช่แข็ง คนฟิตนะฮะ <coughs> เอ้ามันมาตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ ปุ๊บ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 อ๋อให้หมุนให้หมุนตามครับมันให้หมุน <coughs> แม่เกมมันจะไอ้นี่ไปไหน ขนาดเกมเก่าวะเนี่ย ยัง ทำดี
Lewis, I got your back, bro.
เอ้ย นี่รู้สึกว่ามันไม่ได้ถ่ายหนังธรรมดาแล้วเนี่ย มีฉากนี้ใช่เลยครับอย่าไปคิดอย่าไปคิดมันอย่าไปคิดมันมันไม่ดี มาสนความโอ้ หลบกระสุนก่อน เอา นี่นี่นี่เอ้ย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 ทำไมปืนรู้สึกปืนมันไม่เหมือนธรรมดา ผมไปเปลี่ยนปืนตอนไหนวะ โอ้ช่างมันเถอะ <coughs> โอ้ยโอ้ยใครยิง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 ปัดโท หลับเป็นซะ เพื่อนเราได้ช่วยอะไรบ้างไหนถามจริง <coughs> หรือว่ามันให้ผมไปก่อนเลยวะ งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนเลย ฝากเคลียร์หลังด้วยนะเพื่อน <coughs> ประตูล็อกอะ ประตูมันล็อกอะครับ มันก็ทำอย่างเงี้ยยกหัว อะไรจะมูลมู ให้พักเลย อยู่นิ่งๆแน่ อยู่นิ่งไม่อยู่นิ่งวะ มาถู <coughs> แหม อ้าวมาอีกแล้ว
All right, Lewis.
ขอบใจ มาก
Get the boys and search this dump. I found a dead body upstairs.
นายไปได้แล้ว
I'm going after that asshole.
เพื่อนบอกโอ้ยอยากมีบทมั่งอะ บทออกน้อยน้อยมาก เดี๋ยวตอนหลังไอคนนี้ก็มีบทเยอะนะ ไอ <coughs> เสื้อเหลืองอะ <coughs> เฮ้ยโดนพูดงี้เราจะโดนด่าไหมเนี่ย เสื้อเหลือง โด <coughs> ให้ไปทางไหนเอ่ย เย่ ถีบประตูเข้าไป อุ้ยอุ้ย ปะโถ ใจเย็นกันหน่อยเดี๋ยวลูก ไอ้โลนไอ้โลนโลนแตกเลยครับ ฮะ นี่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 ลูกพี่เจ้าติดคุกไปแล้วรู้ตัวเปล่าไอ้หนีออกนอกประเทศเนี่ยบางคนอะไรติดคุกอะไรออกนอกประเทศอะไรเนียนคำครับ <coughs> มันเกี่ยวแบบวะโอ้ โอ้โห อันนี้ต้องเล่นอันนี้ครับ ยิงมันเลยยิงมันเลยยิงมันยิงมันโอ้ยิงมันยิงมันเลย <coughs> บอกว่ายิงมันไม่ได้ยิงเรา เฮ้ย โกงสักนิดสักหน่อยก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันนะนี่นะ เก็บมาเบาเลยเดี๋ยว โอ้ ยิงไส้แตกเลย เรื่องมากจริงๆมากเรื่องอะ มากเรื่องก็เรื่องมากนั่น แหละ เปิดพีถ้าไปเล่นในมัลติครับยิงคือได้ขึ้นที่หนึ่งเลยถ้าเกิดใช้ดีๆนะครับบางคนมันไม่ได้ใช้ปืนนี้มันก็ยิงกันแม่นนะ โอ้แบบยิงเอายิงเอายิงนัดเดียวตายเลยอะ มันให้รีบวิ่งไปหรือเปล่า สวัสดี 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 ทางไหนกันสวัสดี หวัดไม่ดีแล้ว มาทางไหนเอ่ย มันให้วิ่งกลับเหรอ <coughs> วิ่งช้าว่ะ ยังไงกันแน่เนื้อเกมเนื้อเรื่องเกมมันฮะ วิ่งมาแล้วก็ โอ้โหเมื่อกี้คงไม่ได้กดเก็บปืนไหมนะ เดี๋ยวปืนคู่หายแล้วยุ่งเลย รู้สึกน่าจะเก็บกระสุนมั้ง โอ้ยมือเริ่มช้าแล้ว เพิ่มเกาะได้ไหมเพิ่มไม่ได้เวรกรรม <coughs> เปิดประตูเปิด Where are you แฟบซักผ้าครับ มันอยู่ไหนวะ ประตูเข้าไปเราจะเจอ ยิงเป็นไหมเฮ้ยโอ้ มีดาว่ามันเลย ตรงนี้วิ่งตามมาโอ้ย <coughs> โอ้ มอบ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 เออ นี่ท่ามัน ตลกจัง เลื่อนขึ้นดิเออ แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้รอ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  ขอเกาะหน่อยครับไม่ว่ากันนะครับ ซื้อตุนไว้กัน อีโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อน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  เอ๊ะทางไหนอะ ขึ้นมาข้างบนหรือลงข้างล่างครับ ล่างมั้งใช่ไหม ขึ้นข้างบนถูกแล้วเออนี่ไงนะทางนี้ ทำไมปลุกวิ่งมันไม่มี โอ้ยสะดุ้งเลย โอ้ย โอ้โหย โอ้โหย หนทางนี้เอายาวไกลไปทางไหนต่อ นู่น หนทางยังอีกยาว No เด็กฉันอะไรหรือเปล่า My baby
Hold it, drama queen. You're coming with me.
นายไปกับฉันเลย
So, you're the daredevil that killed El Diablo's bro, huh?
เหมือนตุ๊ดเลย เหมือนเด็ก เหมือนเด็กหรือเหมือนตุ๊ดก็ไม่รู้
You serious?
นายบ้าเปล่า You serious?
Oh, shit.
โอ้ขี้ไม่ใช่ละ shit นี่
El Diablo don't touch you up you alive.
shit นี่ บางคนก็บอกว่ามันแปลว่าขี้นะครับ บางคนมันก็
Pablo,
บอ กว่า
El Diablo
อะไรอะ อาการตกใจแต่ผมคิดว่ามันเป็นอาการตกใจหรืออะไรมากกว่า
Right, home. Not that they on your head, every gangster for miles coming after you. <laughs> Oh, yeah, you gonna get it.
พระเอกบอกพระเอกเริ่มขึ้นแล้วครับ หน้าตาเปลี่ยนสีหน้า มาเราก็จบกับ chapter นี้ไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ chapter เดด่านแล้ว อะไรเดีย งั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไปเจอกัน part หน้านะครับ เฮ้ยไม่เอาไม่เอา part หน้า เอาต่อเลยดีกว่า ต่อให้จบ เอาโทษโทษโทษเผลอไปกดข้าม restart restart ได้ไหมได้ไหมเนี่ย จะดูเนื้อเรื่องครับ ไม่ใช่แล้วครับ โทษครับ โทษครับ โทษ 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 เล็กไหม มันต้องดูเนื้อเรื่องครับ เอา เออ เล่นต่อไปแล้ว เอ้ย ไม่เอา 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 ผมงั้นผมขอจบคลิปก่อนนะครับ